สวัสดีค่ะ เห็นคลิปนี้แล้วก็เป็น Pick a Card เหมือนเดิมนะคะ 1 2 3 3 กองนี้นะคะ มาดูว่าในช่วงนี้คุณจะต้องระวังอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะทำสมาธินิ่งๆค่ะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วไปดูกองที่ 1 กันเลยค่ะ มาดูกองที่ 1 นะคะ ขออนุญาตที่จะไม่ตัดต่อคลิปนะ คนกองที่ 1 มาดูว่า ช่วงที่คุณเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ต้องระวังอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ มาดูกัน คุณจะต้องอะไร ต้องระวังอะไรในเรื่องราวของความรัก ขอพลังงานคนกองที่ 1 ค่ะ Justice โอ้ The Hierophant The Fool พลังงานคนกองที่ 1 ใจเย็นๆนะ เพราะว่า ต้อง ปรับเปลี่ยนอะไรในเรื่องราวของความรักสิ่งที่คุณกำลังได้เจอนะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ บางอย่างของหลายๆอย่างในชีวิตที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันจะมีเรื่องราวของความที่แบบ ตรงไปตรงมา ชัดเจน จงเป็นตัวของตัวคุณเองนะคะ คือคุณต้องเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณจะต้องเคารพตัวเองนะคะ คุณจะต้องให้เกียรติกับตัวเอง คนกองที่ 1 เพราะว่าคุณกำลังเจอความรักที่ เป็นอาจจะเป็นบางสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ๆนะคะ มันเหมือนกับว่าความรักครั้งใหม่การเริ่มต้นใหม่บางอย่าง หรือว่าคุณกำลังเริ่มต้นอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ความรักก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณต้องการคือคู่ชีวิตที่สร้างไปด้วยกัน สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน คุณจะเจอสิ่งนั้น จงเชื่อมั่นในตัวตนคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาความรักครั้งนี้มาให้กับคุณ หรือว่าความรักที่คุณกำลังได้เจอคือ คุณอาจจะขอไว้หรือว่าอธิษฐานไว้หรือว่า คุณอาจจะรู้สึกว่า เป็นคนที่รู้สึกรอคอยมานานแสนนาน คุณอาจจะรู้สึกว่ารอคอยใครสักคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเชื่อว่าความอดทนของคุณนะคะ จะทำให้คุณได้พบเจอความรักมองความเป็นจริงนะคะ มองความเป็นจริงในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ถ้าใช่มันจะไม่ยาก และความสัมพันธ์ต้องยุติธรรมเท่าเทียมกันนะคะ ให้เกียรติกันเคารพกัน แล้วก็ใจเย็นที่จะคุยที่จะพูดหรือว่าที่จะศึกษาดูใจซึ่งกันและกันนะคะ อย่าใจร้อนใจเย็นชิวๆสบายๆจงเป็นตัวของตัวคุณเอง เพราะว่าตัวตนของคุณสะท้อนถึงความรักเข้ามา จริงๆนะคนกองที่ 1 ความรักของคุณ ที่จะเกิดขึ้นคือความรักที่สะท้อนในตัวตนของคุณจริงๆ เพราะฉะนั้นคุณกำลังได้มองเห็นพลังงานของความรักที่ตื่นรู้ในมุมมองของตัวเองจริงๆด้วย แล้วก็ทำให้คุณได้เข้าใจพลังงานอีกฝ่ายตรงข้ามด้วย เพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนอย่ารีบร้อนจงเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ ยิ่งคุณ มีความเป็นตัวเองเท่าไหร่ ยิ่งคุณเห็นคุณค่าในตัวเองเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งรู้สึกว่าชัดเจนและมั่นใจในสิ่งที่คุณเป็นมากเท่านั้น เพราะความรักความสัมพันธ์คนที่เข้ามา เขาจะต้อง ต่างคนต้องต่างปรับตัวเองเพื่อตัวเองเพื่อดึงดูดเข้าหากัน แต่ถ้ารู้สึกว่าเรากำลังเข้าหาเขาเกินไปอะไรบางอย่างเกินไปมันไม่ดี แต่ถ้ารู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองมากไปและไม่คลายอะไรบางสิ่งบางอย่างออกไปไม่ ยังคงมีขอบเขตปิดกั้นอะไรบางอย่างอยู่ ก็อาจจะทำให้คนฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ มันก็จะต้องแสดงออกบ้างนะคะ อะไรแบบนี้เช่นกัน เพราะฉะนั้น ก็ระวังในความใจร้อนความอะไรบางอย่างที่เก็บตัวมากไปก็ไม่ดี เพราะฉะนั้น ปล่อยชิลสบายๆนะคะ ปล่อยใจให้สบายๆไม่ต้อง control อะไรเลยนะคะแล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์อะไรบางอย่างของแรงดึงดูด เพราะคุณเป็นพลังงานแห่งแรงดึงดูด ถ้ามันดึงดูดมาหากันแล้วอะเดี๋ยวมันก็จะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าจะกล้าที่จะเปิดใจยังไง กล้าที่จะไปต่อยังไงนะคะ จงปล่อยใจชิลๆสบายๆนะคะ Three of Wands เกิดขึ้น เป็นตัวของตัวคุณเอง เพราะว่าเวลาที่เราเป็นตัวของตัวคุณเอง คุณจะเจอใครที่เขาเป็นตัวตนของตัวเองเหมือนกัน แล้วทำให้บางอย่างที่เป็นมุมมองอ่ะเป็นไปทางเดียวกัน มันจะมีอะไรบางสิ่งอย่างที่ไปต่อด้วยกันได้ ด้วยไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยสถานการณ์ หรือว่าจะเป็นทัศนคติกิจกรรมทุกอย่างมันจะมีองค์ประกอบองค์รวมที่ไปต่อด้วยกัน เพราะฉะนั้นจงเป็นตัวของตัวเองระวังนะคะ ระวังที่แบบจะสูญเสียความเป็นตัวของตัวคุณเอง คนกองที่1และถ้าสมมติว่าคนกองที่1มีประเด็นหรือมีอะไรบางอย่างอยู่ ก็ใจเย็นในการคุยเจรจาค่ะ เดี๋ยวมันจะมีการประนีประนอมทางออกเกิดขึ้น แล้วก็อยู่ที่คุณตัดสินใจด้วยเช่นกันกับสิ่งที่คุณกำลังเจอนะ คนกองที่1โอเคค่ะ มาดูคนกองที่2กัน พลังงานคนกองที่2นะคะ ช่วงที่คุณเข้ามารับชมคลิปนี้เลือกกองที่2คุณจะต้องระวังอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ มาดูกัน คนกองที่2ที่เข้ามาเลือกคุณจะต้องระวังอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์คะ The Chariot ว้าว The Death มีไพ่ Major Arcana นะคะ คุณจะต้องระวังอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังเจอ Temperance รักระยะทางไกลหรือ คนกองที่ 2 The Chariot ระวังอะไรที่มันรวดเร็ว นะคะ ความมุทะลุดุดันการเข้าหาอะไรบางอย่างอย่างรวดเร็ว ระวังใครที่อยู่ไกลระวัง คือเหมือนกับว่า มันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็วนะคะ ความมุทะลุดุดันอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นชะลออะไรที่มันเร็วไปนะคะ ใจเย็นก่อนมันมีความกังวลความกลัวเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่เป็น ความเสียใจที่เกิดขึ้น Temperance ค่อยๆปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในตัวเองด้วยนะคะ เหมือนกับว่าคุณจะได้เจอใครบางคนที่เข้ามาหาคุณแบบ เร็วทำให้เรารู้สึกกลัวแน่นอนค่ะ ไม่ว่าอะไรที่เข้ามาเร็วทำให้เราตกใจทำให้เรารู้สึกว่ามันจริงหรอ มันใช่หรอ มันจะทำให้เรารู้สึกกลัวแล้วก็มีความกังวลนะคะ เพราะฉะนั้นชะลอและใจเย็นให้มากๆ เพราะว่า Temperance คือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ การ balance สมดุลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่งเจอกัน เพิ่งคุยกันแบบนี้ หรือว่ามีประเด็นอะไรบางอย่างอยู่ ก็ใจเย็นในการที่จะจูน ปรับจูน พูดคุย ปรึกษาหารือกันแบบที่ไม่ใจร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรบางอย่างก็มากไปไม่ดีค่ะ คนกองที่2น้อยไปก็ไม่ดี มันจะต้องมีสมดุลในความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแชท กันหรือว่าการนัดเจอกันหรืออะไรบางอย่างแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีพื้นที่ของตัวเองนะคะ เป็นตัวของตัวเองที่สำคัญ แล้วก็ ถ้าอะไรมันมีความรู้สึกเหมือนกับนิ่งไปเลย อะไรแบบนี้ หรืออะไรบางอย่างที่เข้ามาหาเลยอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น control energy ของตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็ค่อยๆมอง ค่อยๆใช้สัญชาตญาณของเราว่าเราแบบ เอ๊ะ เรากำลังเอะใจอะไร เรื่องอะไร กังวลในเรื่องอะไร หรือมีความรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ระวังใครคนไกลที่เข้ามาแล้วเรายังไม่เห็นหน้านะคะ แล้วก็ระวังอะไรบางอย่างที่แบบ ที่เรา ความรวดเร็วอะค่ะ อย่างที่บอกความรวดเร็วที่เข้ามาแบบ ฉุกละหุกอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ The Star แล้วก็เหมือนกับว่าบางท่านอาจจะได้รับการติดต่อนะคะ หรือว่าการพูดคุยนะคะ กับใครบางคน หรือว่าการ ได้ฮีลใจกับอะไรบางอย่างของใครบางคนนะคะ สำหรับบางท่านนั่นเอง สำหรับบางท่านก็กำลังแบบเหมือน ความรักครั้งนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า ตื่นเต้นนะคะ หรือว่ารอคอยอะไรมากๆเลย เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าอะไรบางสิ่งกำลังทำให้คุณได้เรียนรู้กับประสบการณ์ความรักที่เป็นสิ่งที่คุณไม่เคยเจอด้วยสำหรับบางท่านนะคะ เพราะฉะนั้นคนกองที่2ก็ระวังอะไรบางสิ่งที่เป็นคุณอาจจะเจอรักระยะทางไกลนะที่ต้องใช้แบบ ใช้อะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่จะได้เรียนรู้ความสัมพันธ์กันนะคะค่อยๆเรียนรู้รู้จักกันนะคะแล้วก็ค่อยๆใช้สัญชาตญาณบางอย่างที่จะได้เข้าใจคนคนนั้นแบบธรรมชาติมากที่สุด เพราะว่า มันต้องปรับสมดุลกับความรักความสัมพันธ์จริงๆนะคะThe Chariot แล้วก็ The Death อย่าเพิ่งเชื่อใจไว้ใจใครง่ายๆนะต้อง control ตัวเราเองก่อนนะคะแล้วก็ค่อยดูว่าคุณจะยังไงนะคะอาจจะเพิ่งคุยอาจจะลองคุยไปก่อนหรือว่าอาจจะยังไม่เจอเราก็ต้องเจอตัวจริงก่อนแบบนี้นะคะ แล้วค่อยตัดสินใจ คุณอาจจะเจอใครที่ไม่เหมือนใครเจอใครที่แตกต่างด้วยเช่นกันสำหรับบางท่าน มาดูกองที่3กัน พลังงานคนกองที่3นะคะ ในช่วงที่คุณเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้คนกองที่3คุณต้องระวังอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ คุณจะต้องระวังอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์คะคนกองที่3ว้าว Ace of Cups The Wheel of Fortune Strength สวยงามนะ พลังงานคนกองที่3คือ อาจจะเป็นเรื่องราวของ อารมณ์นะคะอารมณ์น้อยใจอารมณ์งอนอารมณ์น้อยๆอารมณ์แบบรอคอย อะไรแบบนี้อารมณ์นะคะเพราะฉะนั้นขอให้คุณเป็นตัวของตัวเองนะคะ ความสดใสความน่ารักของคุณเอกลักษณ์ของคุณแล้วก็สิ่งที่คุณ อธิษฐานถึงที่คุณดึงดูดถึงในความรักกำลังจะเป็นจริงนะคะคุณไม่ต้อง control อะไรในความสัมพันธ์กับคนคนนั้นที่คุณเจอเลยนะคะเรียกว่าคุณเป็นตัวตนของตัวเองมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมัดใจคนคนนั้นยิ่งถ้าเป็นคนที่ใช่แล้วก็เขาจะพร้อมยอมให้คุณทั้งตัวและหัวใจจริงๆนะเพราะว่าคุณมีเสน่ห์มากๆเลยแล้วก็คุณน่ารักด้วยเชื่อในสัญชาตญาณของคุณในความเป็นตัวตนของคุณแล้วก็ความอบอุ่นอ่อนโยนของคุณใช้ความอบอุ่นอ่อนโยนความน่ารักในตัวเราความสดใสในตัวเรานะคะเพื่อที่จะดึงดูดความรักเข้ามานะคะ เพราะว่าคุณมีเสน่ห์ คุณมีเสน่ห์แล้วก็คุณมีพลังงานของความเชื่อแรงศรัทธาในตัวเองที่คุณจะได้พบเจอพบรักกับใครบางคน เพราะฉะนั้นคุณกำลังเจอใครบางคนที่แตกต่างหรือกำลังคุยกับใครอยู่ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าความฝันของคุณในความรักจะต้องเป็นไปในทิศทางที่คุณต้องการนะคะ และคุณก็กำลังจะได้ connect กับเขาคนนั้นโดยตรง โดยที่ว่าในระหว่างทางคุณเจอใครก็ตาม คุณจะรู้สึกว่าหลุดพ้นจากคนคนนั้น เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณมีนะคะ บอกท่านว่า คนที่ไม่ดีขอให้ผลักออกไป คนที่ดี คนที่เป็นคู่แท้จริงๆขอให้เข้ามา เพราะว่าคุณกำลังได้เจอใครที่เขา จะตกหลุมรักคุณทั้งตัวและหัวใจนะคะ จะยอม ให้คุณแต่คนเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ในระหว่างทางที่คุณกำลังเจอความรักหรือว่าคุณกำลัง คุยกับใครอยู่ ขอให้คุณเป็นตัวของตัวเอง แล้วขอให้คุณเชื่อมั่นในความสดใสความน่ารักของคุณนะคะ ไม่ต้อง control อะไรเลย control energy พลังงานของตัวคุณเอง เพราะคุณน่ารักมากๆ คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดีมากๆเลยนะคะ งดงามมากๆจริงๆ เพราะฉะนั้น อธิษฐานถึงค่ะ อธิษฐานถึง ขอถึงกับสเปค สิ่งที่คุณต้องการแล้วก็รอคอย แล้วก็ให้วันเวลาพิสูจน์ความรักความสัมพันธ์ คุณกำลังได้เจอใครที่เขาเข้ามาตกหลุมรักคุณ offer คุณ support คุณ มีคุณแต่เพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วเขาจะรู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงกับคุณด้วยเช่นกันนะคะ งดงามมากๆเลย ก็ในเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์น้อยๆงอนๆ อารมณ์ลังเลอะไรบางอย่างจงเป็นตัวของตัวเองแบบ เหมือนกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่กำลังเข้ามาหาคุณจะทำให้คุณได้เข้าใจอารมณ์ ของตัวเองมากขึ้น อารมณ์ในความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น หรือว่าเข้าใจการเติบโตภายในจิตวิญญาณของคุณมากขึ้นด้วย หรือว่าเข้าใจพลังงานภายนอก หรือว่าผู้คนภายนอกรอบนอกมากขึ้น เป็น step เป็นขั้นบันไดบางอย่างด้วยพลังงานคนกองที่ 3 นะคะ อารมณ์เด็กๆนะคะ อะไรแบบนี้เนาะ อารมณ์เด็กๆ อารมณ์แง่งอนอะไรแบบนี้ การคิดมากคิดเยอะปล่อยคลาย ให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติด้วยวันเวลา ทุกอย่างกำลังพิสูจน์กับคนคนนั้นที่เข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นก็ระวังอารมณ์ของตัวเอง control ตัวเองไว้อารมณ์นะคะ แล้วก็ให้ทุกอย่างมันเปิดเผยออกมาด้วยวันเวลา ยิ่งคุณนิ่งแล้วคุณ control ตัวเองมากเท่าไหร่ คุณจะรู้ว่าแบบใครเข้ามาดี ใครเข้ามาไม่ดีนะคะ หรือว่าคุณต้องการใครกันแน่ในชีวิต แล้วคุณไม่ต้องการใคร เพราะคุณกำลังสื่อกับตัวเอง คุณกำลังอ่านใจอ่านหัวใจของตัวเองอยู่นั่นเอง ชาวกล่องที่ 3 ขอบคุณมากๆ วันนี้สวัสดีค่ะ